วันนี้ขอพรพระแม่ให้แล้วนะคะทุกคน วันนี้ได้ซื้อ เมื่อวานออกไปซื้อผลไม้ได้ส้มมา ก็เลยได้ขอพรพระแม่ ขอให้ทุกคน โชคดีในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะคะ ใครได้เห็น คลิปนี้ เห็นพระแม่ ขอให้พระแม่ประทานพร ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ขอให้ชน ถูกลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ขอพระแม่ประทานพรค่ะ ขอพระแม่ประทานพรนะคะ วันนี้พระแม่ให้แล้วนะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้พระแม่ให้เลขอะไร ขอพระแม่ประทานพรนะคะ เฮงๆหมันๆกันนะคะ ดูกันเอาเองนะคะ ใครได้ใครดูได้เลขอะไรดูกันเอาเองนะคะ ขอพระแม่ประทานพรค่ะ สาธุ เลขธูปแม่จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน เก้าสามเก้า เราต้องกัน หกสามหก เอาไว้นะคะ แล้วก็ หกสามเก้า แล้วก็ตัดเล่นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กัน ห้าสาม ไปตัวหนึ่งเพื่อเผื่อ เผื่อลดแต้มนะคะ ขอโชคดีทุกคนนะคะ ตามนี้ค่ะ